Mindset ที่คุณควรรู้ ก่อนที่คุณจะเสียตัวให้ฝรั่งไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนสัญชาติไหนนะคะ เจอคนดีดีหมดนะคะ เจอคนเลวเลวหมด ข้อแรกเลยนะคะ เขาคิดต้องการที่จะนอนกับคุณ รู้ทันเนาะเพราะว่าเขาอยากเป่า เขาไปเพราะเขาอยากชน อย่างโง่ อย่างโง่ อันนี้เอาไปใช้ได้ไม่ใช่แค่ผู้ชายฝรั่งพูดถึง mindset ผู้ชายเลยครูออร่าคุยย้อนไว้ว่าเพศชายเนี่ยเป็นเพศของการไล่ล่า อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ เขาโดนโปรแกรมแบบนั้น เป็นเพศที่ต้องสืบพันธุ์ ทีนี้พอเรารู้ว่าอ๋อผู้ชายอ่ะเขาเข้าใกล้เราอ่ะเขาเป็นแรงปรารถนา ในหัวของเขาแล้วในความรู้สึกของเขาลึกๆที่เขาอยากที่จะ นอนกับผู้หญิง เราก็เลยรู้ว่าเขาก็จะต้องไล่ล่า เขาก็ต้องไล่หา เขาก็จะแบบว่าเขียนหา สวัสดีครับ สบายดีไหม น่ารักจัง สวยจัง มีแฟนหรือยังครับ พอเรารู้แล้วผู้ชายฝรั่งคิดยังไง ผู้ชายฝรั่งก็ดี ผู้ชายไทยก็ดี ก่อนที่คุณจะเสียตัวคุณต้องรู้ก่อนว่าเขามา เพราะเขาต้องการ โดยธรรมชาติของเขาไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเลวร้ายนะ ธรรมชาติของเขาโดนโปรแกรมมาว่าให้สืบพันธุ์ แล้วผู้ชายเนี่ยเป็นนักไล่ล่านะทีนี้ mindset ฝรั่งฝรั่งเนี่ยนะคะ ชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะ เพราะเขาต้องการที่จะเข้ามาเลือกผู้ชายเป็นฝ่ายไล่ล่า ถูกต้องปะผู้ชายไล่ล่า ผู้หญิงเป็นฝ่ายเลือก เพราะผู้หญิงเนี่ยเลือกเสมอว่าใครจะเป็นพ่อของลูกใครที่ สัตว์ใครคุณไปดูสัตว์เพศผู้สัตว์เพศเมียฝ่ายเพศเมียเนี่ยจะเลือก สมมติครูคุยถึงสิงโต ก็จะต้องเลือกสิงโตที่แข็งแรงที่เป็นเจ้าถิ่นกฎข้อที่หนึ่งคือนะคะ ห้าม เสียตัวเร็วเกินไป ทีเนี้ยปัญหายาว แล้วหนูจะเสียตัวได้ตอนไหน <laughs> มีคนถามแม่แล้วหนู ไม่เข้าใจคำว่าเร็วและช้าเนี่ยอย่างไร ครูราบอกเลยนะ ผู้ชายเนี่ย อยากนอนกับผู้หญิงมาก คือถ้าเกิดเขาออกกับคุณคืนแรกเขาอยากที่จะเก็บ job เข้าใจคำว่าเก็บ job ป่ะ เขาอยากจะกินคุณแบบเรียบ ทีเดียวจบ กูซดน้ำเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดคุณให้เขาปิด job เร็วเกินไป ทันทีทันใดหรือเร็ว เขาจะหมด ความสนใจแล้วหมดทุกสิ่งในตัวคุณ ผู้ชายเนี่ยต้องการที่จะเอาชนะ ผู้ชายต้องการที่จะแบบว่าเอาชนะทางสมอง คือชนะทางเกมเกมในการเล่นเกมในชั้นเชิง แต่ต้องการพ่ายแพ้ ในความรู้สึก หมายถึงเขาต้องการให้คุณบางครั้งคุณ refuse คือคุณบอก คุณปฏิเสธ